สวัสดีครับสถานีคนอีสานบ้านเฮานะครับมื้อนี้จะพามากินย่างเนื้อนะครับเนาะเนื้อสุกๆครับ กับแจ่วขมๆนะครับเนาะพี่น้อง ก็มื้อนะครับเนาะ แซ่บครับพี่น้อง ขมได้การนะครับ มันนี้ก็มีทีมงานมานำครับผู้หนึ่งครับ ก็เลยอยู่ว่างๆเนาะครับเนาะเลิกงานเนาะครับเนาะก็ เลยชวนเพิ่นสากินมานำครับ ก็พอดีมาชวนมากินน้ำกันครับ แต่ว่าเนื้อนี่ย่างแบบ สุกโพดครับ
อร่อย
เพิ่นว่าแซ่บอยู่ครับว่าแซ่บ
แซ่บ
คนไทยกับคน อีสานเนาะครับเนาะเว้าบ่คือกันเนาะผมบอกอีสานเนาะผมบอกไทย <laughs> ก็คือว่า ว่าเดี๋ยวเพิ่นเว้าไทยมาผมก็ต้องว่าต้องแปลเป็นอีสานให้เพิ่นนำครับ กินเลยชาคิดกินเลย
อร่อย
ผู้หนึ่งอะเนาะ เพิ่นบ่มักเพี้ยเนาะ เพิ่นกินบ่ได้เพิ่น คนแบบคนคนกรุงเทพครับแต่ว่าถ้าว่าเป็นคนอีสานโดยแท้นี่ว้ายมักแห้งครับขมๆแห้งครับ ว่าแล้วก็จัดจักเทื่อก่อนเนาะครับเนาะ
น้ำแดงบ่
น้ำแดงครับน้ำแดง จัดน้ำแดงสักโบกก่อนครับ ตึบโอ้ยสวงแห้ง อืม
ทานครับ ที่ปัตตานี มีเนื้อดีๆขาย
อย่างเนื้องัวมันนี่โอ้ย
อร่อย
แซ่บครับเพิ่นว่าอร่อยครับ พอดี เพิ่นเว้าอีสาน <laughs> เว้าอีสานบ่ได้นำครับทีมทีมงานครับเว้าไทยอย่างเดียว ผมก็เป็นผู้แปลอย่างเดียวนะครับเนาะ แต่ว่า เนื้องัวนี่แข็ง
แข็งนุ่ม กรอบนอกนุ่มใน อร่อย มาครับมากันนะที่ปัตตานี
เดี๋ยวพี่น้องเนาะมากินน้ำกันเนาะ มากินอยู่นี่ครับบ้านปัตตานีอยู่บ้านเมืองเพิ่นนี่ครับ ผมก็มาจากอีสานพัดทินนะครับ
แม่ค้าเอาเปรี้ยวๆนะจ๊ะ
หากินไปเรื่อยเปื่อยเนาะครับพี่น้องเนาะ
เออ คุณอ๋องแหวนเพชรในร้านเจ้า
หาปลานี่ยังไม่รวยอยู่ครับ
ไม่ใช่ร้านฉันหรอก ฉันเป็นพนักงานขายเฉย นั่นล่ะนั่นล่ะว่าแต่มันแพงบ่ ๆ ไม่แพงหรอก ขั้นต่ำก็สองหมื่นกว่าบาทขึ้นไป ทำไมเหรอ จะให้แฟนซื้อให้เหรอ บ่ดอกแฟนข่อยบ่แม่นคนโรแมนติกขนาดนั้น แล้วอีกอย่างหนึ่งข่อยบ่อยากใส่แหวนเพชรตำบักหุ่งดอกข่อยย้านมันเสีย อ๋อจ้า รอสักครู่นะลูกแม่ตามจิรายุ
มันนี้เพี้ยวๆแล้วครับ
ได้จ้ะคุณแม่
ผักแกงก็มีครับ
ว่าแต่หนูอ่ะจะขึ้นมาอยู่กับแม่กี่วันเหรอลูก หนูว่าจะอยู่สักสองสามวันค่ะคุณแม่ เดี๋ยวรอจอนนี่มา หนูก็จะขึ้นไปเชียงใหม่ค่ะ จ้ะลูก เชิญค่ะ
ลองไม่ขมอะไรดิ
แจ่วขม
จิรายุ
แจ่วขม
เคลียร์งานเมื่อวานเสร็จหรือยัง ฉันมีเรื่องจะรบกวนเธอนิดนึง ไม่เห็นผมเลย
กดไลค์กดไลค์
เอาละครับเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ พ่อไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวนั่นก็ผมก็จะท่านไปเรื่อยนะครับเออ
มีร้านเพชรที่ไว้ใจได้แนะนำไหม
สถานีคนอีสานบ้านเฮาก็ขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะ